บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDJPY คู่สกุลเงิน USDJPY นั้นเมื่อวานตลาดมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ทำให้เรามองว่าตลาดแนวโน้มของ USDJPY นั้นจะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low นะครับ โซนแนวรับ swing low จะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสามเจ็ด กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นเราจะรอสัญญาณ retest pullback ทดสอบเข้ามาในโซนแนวรับ swing low ราคา retest pullback กลับเข้ามาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low ได้แล้ว เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy ใน time frame แท่งเทียน เอช หนึ่ง มีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy ในโซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเก้า ถึงราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามหนึ่งแปด Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USDJPY